โอ้ อิหยังวะ
ทุกคนเบิ่ง เบิ่งข้างของมัน
น้ำก็เย็น
ทุกคนเราจะมาถ่าย
สวัสดีครับพี่น้อง
มาตาดโตน
พักผ่อนคือเก่ามื้อ อากาศมันร้อนเด้ ต้องมาอาบน้ำ ตรงไหนมีฝายก็สิเห็นดีหม่องนั้น พาทีมงานเด็กๆ มาคลายร้อนครับพี่น้อง นี่ล่ะ ตรงที่มีน้ำ
รถติด
รถกะติดพอรถบัดนี้ เอ้า ติดอีหยังเนาะบาดนี้ แม่นบ่ รถติดเสียนบ่ เออ รถติด โอ้ย ตาย
มัว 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 กล้องมัว
มันกล้องมันมัวติ มันมัวดอก
มัวเกี่ยวมัน
รถก็ติดครับพี่น้องเอ้ย ขึ้นมอเองได้ปะ
ว้าว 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 ว้าว
โอ้ย ฮอดง่ายบ่ล่ะบัดนี้น้องเอ้ย ห้ามแซงเขาบอก เอาเอกสารมาดู โอ้ย สงสัยมันคารถเกียร์ของหนักแล้ววะ บรรยากาศก็หน้าแล้งเป็นซี่แล้วพี่น้องเอ้ย ไม้ก็มีแต่ปีตะตายเว้ย
ฮ้อน มันฮ้อน
เออ รถ แหม รถมันยังก็ติดวะ
คนมาหลายปะ แล้วก็
บ่แม่น เพราะว่า โอ้ ย่านแม่นวะ สงสัยคนสิหลายครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันหยุดแรงงาน มันคือบ่ได้ใช้แรงงานคือหยุด
หันหน้ามาหาเจ้าของดีกว่า รถติด
รถติดครับพี่น้อง ทางขึ้นตาดโตน โอ้ย แม่นสงสัยแม่นคนสิไปเที่ยวเลยเนาะ ก็เก็บซาแท้ละบัตรเนาะ
เบิ่งข้างหลังเบิ่งข้างหลัง
เบื้องข้างหลัง
คนหลาย
จะจับกล่องแห้งเลยแม่ค่อยๆแผ่นไป เพราะว่าก็ต้องปิดก่อน ปิดก่อนจัง หม่องไหนมันฮ้อนก็คือหม่องนั้นล่ะต้องมีคน เรียนน้ำมันก็ไข่ก็หม่องเข้าไปอยู่หม่องไปกับน้องเป้ยหม่องน้ำตกนั่นโอ้ยคุณ บ่คุณไหมหรอกแต่มันถึงโคตรหลาย
ระวังรถ ซูม รถเยอะมาก
แล้วก็สิเก็บเงินจักบาทเนาะบาท
เอา
3 คน
กด
สามคนเท่าไหร่วะ
เด็กน้อยหนึ่ง
ค่าเข้า
เด็กน้อยหนึ่ง
ข้างหลังท้ายบ่ได้มันติด
นึกว่าสิบ่มีคนไหมมันหยุดไหมไปวันหยุด
กระบะ
วันแรงงานไหม
เขาปล่อยน้ำบ่ส่ำนั้นแหละ
มันก็มีคนแต่ในวันแรงงานซื่อๆไหม
ปิดกล้อง
วันหยุดราชการไม่หยุดเนาะ คือคนใส่แรงงานหลายก็ราชการติ
มัน
โอ้
บางคนก็ไปมอหินขาว
ไปเฮ็ดหยังล่ะ
บ่รู้ <laughs> มาเขาไปมอหินขาวกัน
เออกลับบ้านตัวนั้น
เอากลับบ้านเหรอ
ไปไม่รู้บ้าน
โอ้ยเพิ่นน้อยๆเห็นไหม พี่มวนคักเดียววะ คอยไปครับพี่น้องเขาต้องคอย
เดี๋ยวไปถึงตาดโตนเลย โอ้ทุกคน ไปถึงแล้ว
มันแบบ
ไปถึงหมอคิดตังแล้ว
มองเก็บค่าด้านแล้ว ค่าเข้าชม เอาเขาคือจอดเขาคือว่าเขา
แล้ว อย่า แดดประเทศไทยนี่มันร้อนมากเลย อาจจะติดอยู่เดี๋ยวไปแล้วอยู่เมืองจิตตังเลย นี่
เต็มเงินผู้ใหญ่40เด็ก20
เด็ก20 บาท
เออพอดีเลย100 บาท ร้อยไอครับ ผู้ใหญ่40เด็ก100 บาท
เดี๋ยวกล้องเหมือนมันแบบ รวมอะ
ผู้ใหญ่40เด็ก100 บาท
ที่เขาไม่คิดตังค์แล้ว
ครับ
มีข้างหน้ามีผู้ใหญ่หนึ่งเด็ก
เด็กผู้เดียว
นักเรียนนักศึกษาเราเป็นเด็ก
สองผู้ใหญ่หนึ่ง
หนึ่งสอง
ก็ห้ามเอากล่องโฟม ห้ามเอากล่องโฟมเข้าไป
เขาไปเอาของโฟมเห็นนะเขาเป็นถุงไปเลย
<laughs>
เออเนาะเขาไม่ให้เอาถ้วยโฟมเข้าไป
เรามีไหม
มีหนึ่งตัว
โอ้ทำไมช้าจังวะเฮ้ย
ก็สแกนหรือเปล่า
อืม
เราทำอะไรกัน
อืม ไปเลยไปเลย
2 120 บาทครับผม 2 2 160
ไปเลย
ค่าอะไรวะ120
เออค่าอย่าง
40 50 60
รวมค่ารถดิ ค่าจอดดิ
อะไร
อาจจะใช่ ค่าจอด
อะไร
วันนี้คลิปยาวฮะ
10
อืม
คลิปยาวฮะ
บาทอะไร คนไทย 10 บาท
ไปเลยทุกคน
สำหรับนักท่องเที่ยวโปรดเก็บไว้เป็นหลักฐานแสดง
อืม
ว้าว
ลงเนินไปแล้วจะอาบน้ำตกตาต้น อาชีพนี้พาพี่น้องมาคลายร้อน
เอ้า ว่าดู
วันนี้ป้าไม่มา
มันคือมีสี่ใบ เขาคิดผิดเลยเนี่ย
คิดพี่ไปเลย
มันคือมีสี่ใบเขามาสามคน
1 2นวางสิแม่ ผู้ใหญ่เท่าไหร่กันเบิ่งดู
ผู้ใหญ่40
ผู้ใหญ่40 2คนก็80มันก็เด็กน้อย2ผู้ใหญ่ 1
อ๋อ
ค่าจอด
อันนี้30อันนี้40อันนี้20แล้วอันนี้20คืออย่าง
อะ
20ค่าอะไร
ก็ค่าหนูไง ไอ้เป้ย
บอก20มีสองใบ
เอาเหรอ ว้าว
สี่ใบแล้วเดินนั่นอยู่นะ
ค่าจอดหรือเปล่า
มาดูล่ะมันก็จะมีค่าจอดมันเคยเสียนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ว้าว
จอดนี่เบิ่งเฮา
จอดนี่เลยต้องเข้าไปในดอก
เนาะ
แต่มันย่างไก่เด้
แม่นบ่
ลงไปข้างใต้เลย
ไม่อย่างนั้น
ไม่ต้องไปจอดกลางๆนั่นดอกพ่อจอดแถวๆนี่น่ะ
ว้าว
แม่นบ่
แม่นลงด้วยลงได้หน่อยนะมีแต่คนเล่นเต็มเลย
เราถ่ายอยู่ข้างหลัง
พี่เฮาเรียนนี่พี่ก็ได้ตัวเนาะ
ก็เล่นอยู่นี่ไม่ต้องเข้าไปไหน
เราถ่ายอยู่ข้างหลังดีกว่า
เขาอยู่ข้างเทิงกันเบิด
มันฮ้อน
โอ้ย
แม่นแล้วก็ขี้ข้านย่าง
โอ้ยปวดแขนปวดแขน
มันตก
น้ำตกตัดตน วันนี้ป้าไม่มา ฮ่าฮ่าฮ่า ป้าไม่มา
ไปเดี๋ยวแม่เสียมันดีเอากระบายมาดู
เอาเลย
ถ้าจะขึ้นไปข้างเทิงต้องไป เอากล้องโป่งกล้องโป๊มออก เพิ่นบ่ให้เอาไป
แล้วก็
ลงไปข้างใต้
เดี๋ยวพออันมันก็มันขายยังไง
ลงไป ข้างใต้ก่อน
อ้าว
ต้องไปเรียนเมียเนาะใกล้ๆนี่
ว้าวฮ้อน
ถ้าจะเอาน้ำลงไปบ่ ไม่อยู่บ่ได้
ได้เอาอัน
โอ้ยพายมันหยดบ่
เอาโต๊ะ น้อยไป โต๊ะน้อย เดี๋ยวลงมา
ฮะ
ลงมาแล้วมาโต๊ะ
เดี๋ยวนั้นไม่พ่อเอาโต๊ะ
เดี๋ยวโต๊ะเขียวใช่ปะ
แพงมันนะ
โต๊ะเขียว
เอาแล้วของหนูแหละ
โต๊ะเขียวกันนะ
โต๊ะดำ โต๊ะไฟเดี๋ยว
เอาไปน้อยๆเนี่ยโต๊ะพอเหมาะ
เอ้ย ร้อนมากร้อน
ไปนะโทรศัพท์เอาว่าปิดเครื่องรถอีก
บ่ปิดอยู่ เอาเขาไปกินน้ำตัว ต้องไปซื้อนี่นะ
เดี๋ยวพ่อหามองว่าโต๊ะกัน
รถอีกรถอีก
มีเขาไปหาหมองวางโต๊ะปะ
คนเยอะมากอะ เยอะมากเดี๋ยวให้เบิ่ง
ที่ถือแต่โต๊ะค่ะ ไหนเอา
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย โอ้คนน่ะ
อุ้ยคนมา
บ้านสิบ่มีคนมีมื้อนี้ไหม โอ้ยมันเป็นมื้อหยุดเด้มื้อ ไอ้อ้วน พุ่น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  นั่งเต็มสังล้างเลยคนพี่น้องเอ้ยบัดเบิ่งบ่จืดเลย
ทำไมคนเยอะจัง
เพิ่นก็สิมาพักผ่อนตัว ดื่มด่ำบรรยากาศ หนาวๆร้อนๆ พูนไปนั่งพุ่นบังคมตัวนี้มันสิเป็นเห็นบ่บังคม มันไหลมาเห็นบ่บังเฮาเลย พี่น้อง ถ้าว่าเล่นนี่ก็ดีเพราะมันมีน้ำมีหยังเล่นได้อยู่ หาหม้องกินข้าวเที่ยงมื้อนี้ฮ้อนหลาย
เอาอ้วนนะ
แม่งคนมื้อนี้ ในหม่องแล้ว นอนนี่ละ
เอานี่ไปหมุน เอาน้ำมาไงข้างบน
เด็กๆนั่งกินข้าวแล้วบัดนี้ ยังอะตำหุ่งติบัดนี้
แม่นตำบักหุ่ง
เอาน้ำให้ลุงกินจักขวดดู
มากินน้ำกันเลย
น้ำนะ
น้ำ
น้ำขวดนะ
น้ำขวดออกมา
ทีมงานกินข้าว โอ้ย คนน่ะ จะมานั่งอีหยังบุ ฮ้อนเด้อวะ กินแล้วน้ำมันเย็นบ่เนี่ย มันก็มาตรฐานแต่ว่า นั่งกินข้าวกันแล้ว
โอ้ย กระป๋อม
ไหน มีแต่มดด้วยนะ
โอ้ย
จะลงมาอยู่นี่แหละ แล้วก็จะเดินไปไกลๆ เลยล่ะ ยอม เริ่มอิ่มแล้ว กินข้าวนั่ง กินข้าว ว่าหนึ่ง
จะได้หน้าตาได้เหรอ
ของกินเต็มเลยอะ บอกเลย คือจนกินบ่เบิดอะ สิบอกเลย เรามานะ ก็ไม่ได้เอาขนมที่บ้านมา กินนั่น พอจะเพิ่งบอกว่า ตามให้ ว่าโคราช บ่ทันหรอกว่าจะโดนแล้ว ว่าใจ มีเงี้ยมันก็ บ่ทันหรอก เอาเลยมันไหน
ยังเบิด
แต่บ่กินให้ดีเขาอยากใจมากมันฮอด ก็แบบย่างจัด เอาอ้วนเอาไปดู โอ้ยอิ่มแล้วแน่ๆอ้วนเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมา
นี่เด้
กันนอนนั่น
ไปเรียนรถบ่
มาทางที่บกาครับแล้วตาบอกว่า
เอาเลยค่ะมา
กระโดดมากินอ้วนน่ะ อยากไปดูวัดไปดูต้นต้น
เออ โอ้นี่หยังวะ
ทุกคนเบิ่ง เบิ่งข้าเข้ามาเรื่อย
น้ำก็เย็นครับ เย็น
ทุกคนเราจะมาถ่าย หัน
จะไปแค่นไว้มันค่อยๆ มามัน เอามามัน